ที่ตั้งของคณะสหเวชศาสตร์นะคะที่ตอนปัจจุบันเนี่ยแต่เดิมนะถ้ามองจากคณะเภสัชนะคะลงมานะคะเราจะเห็นตรงนั้นเป็นพื้นที่โล่งๆแล้วก็จะเป็นคลองนะคะแล้วก็ข้างๆก็จะมีโรงเรียนคลองหนองเหล็กนะคะแล้วเราก็ได้อนุมัติให้ใช้พื้นที่แถวนี้นะคะในการตั้งคณะนะคะเพราะตอนนั้นเนี่ยพื้นที่ทางด้านนี้เราจะมีแค่อาคารของ คณะแพทย์อย่างเดียวซึ่งตอนนั้นเป็นศูนย์วิจัยนะยังไม่ได้เป็นโรงพยาบาลเราก็ได้มาช่วยกันออกแบบแบรนด์ต่างๆที่เราจะมี ของคณะเราขึ้นไปทำงานบนศูนย์วิจัยด้วยและถัดมาก็จะเป็นโครงการที่เป็นสามคณะร่วมกันก็คือทันตะสหเวชและก็พยาบาลนะตรงนี้เป็นอาคารสาม คณะเลยร่วมกันจนกระทั่งตัวเองเรียนจบกลับมาเนาะพอดีเป็นช่วงรอยต่อที่ตัวเองลาเรียนต่อนะคะจะไปตอนช่วงที่เด็กกำลังจะขึ้นปีสามนะเราก็จะไปพอดีแล้วกลับมาอีกทีคณะเสร็จแล้วนะคะคราวนี้เรามาก็คือได้มาอยู่ที่คณะ เต็มตัวแล้วก็คือมีคณะเป็นของตนเองนะคะแล้วก็แต่ละสาขาก็มีแบ่งในเรื่องของโซนห้องปฏิบัติการอย่างชัดเจนแต่ว่าเรายังมีอะไรที่เป็นหนึ่งร่วมกันก็คืออาจารย์ที่มานะคะจำได้ว่าห้องพักอาจารย์เราไม่ได้แยกสาขาหรือไม่ได้แยกหลักสูตร เราเข้ามาห้องไหนว่างเราก็จับคู่กับอาจารย์ท่านนั้นเลยนะเราก็จะมีการแชร์อะไรร่วมกัน จำได้เรามีกิจกรรมที่ร่วมกันระหว่างหลายๆหลักสูตรเนาะไม่ว่าจะเป็นกีฬานะสัมพันธ์กันเนาะก็สนุกสนานนะคะแม้ว่าแต่ละสาขานะแต่ว่าเราก็ทำกิจกรรมอย่างเงี้ยร่วมกันมาตั้งแต่แรกนะเด็กๆที่เรียนเราก็ไปสอนทำให้เราก็เป็นทั้งอาจารย์ในหลักสูตรอื่นด้วยเมื่อมีคณะแล้วนะคะจากที่แต่เดิมเนี่ยเรามาโดยที่ไม่มีคณะก็คือในความรู้สึกมันไม่ใช่ข้าวของหรือเป็นส่วนหนึ่งของคณะเราเนาะเราจะต่อเติมหรือจัดแต่งอะไรก็ไม่ได้คือมีแค่ไหนก็ต้องทำแค่นั้นใช้พื้นที่อย่างที่เขาให้มาเนาะแต่พอมามีตึกคณะแล้วเนี่ยเรามีความรู้สึกเรามีช่องทางเนาะมีห้องวิจัยมีความพร้อมในเรื่องของห้องที่เป็นส่วนตัวมากขึ้นนะคะแล้วเราก็สามารถที่จะทำห้องของเราเนี่ยให้น่าอยู่เนาะเป็นบ้านที่น่าอยู่แล้วก็มีเป็นที่เป็นทางมากขึ้นค่ะ